กราบสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่าน มื้อนี้ก็อยู่กับผู้บ่าวนายฮ้อยเหมือนเดิมครับมาทายเปิดราคาควายให้แม่ฉวีคือเก่าครับแม่สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้า
มื้อนี้มีให้พี่น้องชมจากแม่ครับ
แม่ท้องเดียวจ้า
อ่าแม่ท้องแม่เดี่ยวเนาะ
จ้า
แม่ท้องแม่เดี่ยว เพิ่นท้องกับพ่อใดจักเดือนครับแม่
เบิ้มจูเนียร์จ้าห้าเดือน
ท้องกับพ่อเบิ้มจูเนียร์ห้าเดือนแล้วเนาะ
อ่า
อืม สูงเท่าใดครับส่วนสูงเพิ่น
สูงร้อยสามสามบวกลบ
ร้อยสามสิบสามบวกลบเนาะ
จ้า
ก็ร้อยสามสองสามสามไปนี่ เพิ่นลูกที่เท่าใดในท้องครับ
ลูกแรกจ้า
โอ้เป็น
สาวท้องแรก
สาวท้องแรก
จ้า
ครับท้องกับเบิ้มจูเนียร์
แมน
ประมาณห้าเดือนเนาะ
หาเดือน
มีเอกสารบ่ครับ
มีจ้า
ขอเบิ้งเอกสารนะครับ หันหน้ามาเบิ้งกัน เดี๋ยวเด้อเอาไปนี่ เบิ้มจูเนียร์เนาะ
เบิ้มจูเนียร์
ครับ ใบหลอดครบเนาะ
ใบหลอดครบจ้า
เอา งามงามจังสี่นี่เฮาสิเปิด ให้พี่น้องไปเลี้ยงต่อนี่เปิดราคาเท่าใดครับ
หกสิบเก้าคะแนน้
โอ พี่น้องสบายอีกแล้ว ต่อรองได้บ่แม่
ต่อรองได้แน่อยู่
เอาต่อรองได้คือเก่าเนาะ
<laughs> อะไรคือเก่า
อ่าคันต่อบ่ได้
ต่อบ่ได้บ่แม่นแม่สวีดอก
<laughs> แมนแมน ให้พี่น้องต่อรองเอาเนาะ
จ้า
เบิ่งหน้าเบิ่งตาครับบัดทีนี้ อืมนี่ มีขวัญสองทางดอกหนึ่งตัวนี้ หัวหมอท้องครับพี่น้องหัวหมอท้องเนี่ยเขาเปิดงามดีครับ เขาเปิดงามดี แผ่นหลังก็กว้างดีเนาะครับเนาะ
จ้า
อ่า
หนาตัน
ตันครับตาแต้มแก้มจ้ำครับอืมอัตลักษณ์ควายไทยครับ ชัดเจนดี ข้อสองอ่องผูกโบงามๆพี่น้องเอ้ย ครับเอิกบกเผาใหญ่ๆถุงเท้าขาวสี่ขาครับผมขาดกำไลทั้งหลังเนาะ กีบเล็บกีบเท้าหนาม้นดีครับผม กีบเล็บกีบเล็บหลังก็โอเคดีครับผมถือว่า ถือว่าผ่านเนาะครับ
งานอยู่บ่ขี้กันดอก
อ่าบ่คีกันงามดีครับ
จ้า
กระเบิ้ง ลำโตโอ้โตปะคอข้อปะเข็งคือเก่าครับ ข้อเพิ่นยังย่นย่นอยู่เนาะแม่เนาะ
ยังเงินย่นว่าแม่นสิไปนาอยู่หรือ
นี่ สวงกับบ่ทันเต็มดอกพูดถึงว่าก็ได้นี่ คันได้ น้ำเลี้ยงดีๆเนาะครับเนาะ
แม่น
อ่าเพิ่นก็สิตึงสิหยังขึ้น ก็สิงามงามไปหลายกว่านี้เนาะ
งามหลายกว่านี้อยู่
ไปฉีดยาบำรุงเอาฉีดยาบำรุงเอาไป
ให้เพิ่นออกลูกก่อน
เอาไปใส่ยาดีๆเนาะเบิ่งข้อครับพี่น้องข้อยังย่นอยู่เด้ นี่ อ่ะลำข้อก็ใหญ่ดีเนาะ
เออบอกข้าวย้อนหนุนต้นอยู่
อืมต้นโตก็ดีเนาะ
แม่น
อ่าเบิ่งท้ายครับพี่น้องบัดนี้ครับผมผมพาเบิ่งทางท้ายก่อน อืมนี่อู้ท้ายก็เปิดดีครับ เป็นตะออกลูกง่ายเถอะ กล้วยถ่ายใหญ่ๆเป็นตะออกลูกง่ายเนาะ กกหางนี่พี่น้องสี่นิ้ว อืมว่าแต่คนบายทั้งไทยเพิ่นสิยกหางเลย ควายเชื่องๆเนาะ หางกับพัวพัวใหญ่ดีครับผม บ่ดอกบ่ด่างเนาะแม่เนาะ
บ่จ้ารับประกันตำนี้
อ่าบ่มีตำหนิตีคนตัว
บ่มีจ้า
อ่ะนี่เบิ่งครับหางกะยาวใส่ได้ครับพี่น้องนี่ นมสีเต้าครบเนาะแม่เนาะ
จ้า
อ่ะนมสีเต้าครบ
ยอดยอดจะลงไปเด้อ
โอ้จิ้มเพิ่นคือจิ้มสองสีทีนี่ อืม
ดีบ่
สองสีนี่ค่อยสองจิ้มครับเพิ่นว่าสิให้ลูกงาม ก็รอเบิ่งครับ คันแม่ตัวดีพ่อตัวดีลูกก็บ่ขี้ร้ายครับ
ลูกก็งาม
ครับส่วนมากสิเป็นจังซั่นเนาะ
จ้า
โอ้เชื่องดีหูดีครับแม่นี่
เครื่องดี
กับราคาเกษตรกรเนาะแม่เนาะ
จ้าค่าเกษตรกร
หกหมื่น อยู่หลักหกหมื่นกว่าบาทนี่ก็โอเคละ อืมงามงามแม่นี่งาม เปิดเปิดราคาเบาๆเลยตัวนี้
<laughs> เอากล้วยแม่จะดีว่ามันงามทุกตัวอยู่
ให้พี่น้องได้ พ่อเบิ่งของเพิ่นอยู่เนาะครับเนาะพี่น้อง
<laughs> มาย่องเด้
ราคาก็ ราคากับพ่อไปพ่อมาเนาะครับเนาะ
พอไปพ่อมา
แม่นผู้ไปทั้งนาก็น่าสิพ่อไปได้อยู่ดอกครับพี่น้อง
จ้า
ตัวดีครับพี่น้องตัวนี้ เชื่องเชื่องหูหูเลยครับ แม่เอาเบอร์ติดต่อให้นะครับแม่
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปด
เจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งอ้าว
เจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งครับผม
ตื่นมือกล้อง
ทายบอกโดนหัวจะขึ้นพ่อที่เจ้าก็ได้โอ้ย มาเงือดเจ้าเสียเนาะ เลี่ยมตัวดีเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรไปต่อรองกับแม่ฉวีได้เลยครับ นี่ว่าพื้นอัตลักษณ์นี่ชัดเจนโพดดอกเบิ่งนะครับพี่น้อง
สุดยอด
อัตลักษณ์ชัดเจน
สมส่วนได้สมโต
โอ้ คันได้ปล่อยใส่หญ้าจากอาทิตย์เบิ่งนี่เนาะ
ไว้สุดยอดเลย
จื้อตัวบ่ได้แล้วแล้วนี่อ้วนตึงขึ้นนี่งามครับ
เดี๋ยวมาแรงกระทรวงเต็มนักเที่ยวหยาแล้ว <laughs> อัดก่อน
<laughs> อัดก่อนดิ อัดหญ้าก่อนมื้อเลี้ยง
<laughs>
เอาพี่น้องโทรไปต่อรองกับแม่ฉวีเด้อครับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะเฮา สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า